วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจกันมากครับ โดยจะลองมองผ่านเลนส์ที่ไม่เหมือนใครเลย นั่นก็คือข้อสอบปลายภาคของมหาวิทยาลัยวิชา Design Thinking ครับ คำถามเปิดเลยก็คือ ถ้าเราต้องเจอข้อสอบที่วัดความเข้าใจเรื่องการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เนี่ย จะทำกันได้ไหมครับ ลองมาทำข้อสอบฉบับย่อนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เอาละครับ มาเริ่มกันที่ข้อสอบส่วนแรก พื้นฐานของ Design Thinking ว่ามันคืออะไรกันแน่ หัวใจของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันเริ่มจากคำจำกัดความที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ๆ ครับ Design Thinking ก็คือ กระบวนการแก้ปัญหาด้วยเอาคนเป็นศูนย์กลาง พูดง่ายๆเลยนะ แทนที่เราจะเริ่มจากเทคโนโลยีหรือผลิตภัณฑ์ เรากลับด้านเลยครับ เราเริ่มจากการทำความเข้าใจความต้องการจริง ๆ ของผู้คนก่อน เพื่อที่จะสร้างทางออกที่มันตอบโจทย์ชีวิตของเขาได้จริง ๆ ทีนี้กระบวนการที่ว่าเนี่ยมันถูกย่อยออกมาเป็น ห้า ขั้นตอนหลักๆ ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ก็คือ empathize define ideate prototype และ test เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละขั้นเลยว่า ข้อสอบอยากให้เราเข้าใจอะไรบ้าง ขั้นแรกสุดเลย และอาจจะสำคัญที่สุดด้วย empathize หรือการเข้าอกเข้าใจครับ เป้าหมายของขั้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ทำแบบสอบถามนะ แต่คือการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของกลุ่มเป้าหมายเลย ไปสังเกต ไปพูดคุย เพื่อให้เข้าใจความรู้สึก และความต้องการที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ จริง ๆ พอเราได้ข้อมูลมาเต็มไปหมดจากขั้นแรก ก็มาถึงขั้นตอน define หรือการกำหนดปัญหาให้มันคมชัดครับ นี่คือการกลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดเพื่อหาแก่นของปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุนะ แต่คือการระบุให้ได้ว่า เฮ้ย ปัญหาที่แท้จริงที่เราต้องแก้คืออันนี้นะ มาถึงขั้นที่หลายคนน่าจะชอบที่สุด Ideate หรือการระดมสมองนั่นเองครับ นี่คือช่วงเวลาของการปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่เลย คิดหาทางแก้ปัญหาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะทำได้จริงไหมในตอนนี้ คือในขั้นนี้เนี่ยปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพครับ สุดท้ายคือคู่หูที่ขาดกันไม่ได้ Prototype และ Test ครับ คือการเปลี่ยนไอเดียที่มันลอยๆอยู่เนี่ย ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ อาจจะเป็นแค่แบบจำลองบนกระดาษ หรือแอปที่กดได้แค่ไม่กี่หน้า แล้วก็เอาไปให้ผู้ใช้จริง ๆ ลองดูเลย เพื่อเก็บ feedback เรียนรู้แล้วก็วนกลับไปปรับปรุง นี่แหละครับ คือวงจรของการเรียนรู้ที่เร็วและประหยัดที่สุด โอเค ไปต่อกันที่ข้อสอบส่วนที่ สอง นะครับ ส่วนนี้จะเจาะลึกไปที่เครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยให้เราทำขั้นตอน empathize ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นไปอีก คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะ ว่าที่เราเข้าใจลูกค้าน่ะ มันถูกต้องและครบถ้วนจริง ๆ มันมีเครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบความคิดในเรื่องนี้อยู่ครับ และเครื่องมือที่ว่านั่นก็คือ Value Proposition Canvas ครับ มันเป็นเครื่องมือที่เจ๋งมาก ที่ช่วยให้เราจับคู่ระหว่างสิ่งที่ลูกค้าต้องการ กับสิ่งที่เราจะนำเสนอให้มันลงล็อกกันพอดีทำให้มั่นใจว่าเราไม่ได้กำลังสร้างของที่ไม่มีใครอยากได้ออกมา สไลด์นี้สำคัญมากครับ เรามาใช้เวลากับมันสักหน่อยนะ คือมันแบ่งเป็น สอง ฝั่งชัดๆ เลย เรามาดูฝั่งขวา customer profile กันก่อน นี่คือโลกของลูกค้าล้วนๆ ครับ เริ่มจาก customer jobs ก็คือสิ่งที่เขาพยายามจะทำให้สำเร็จในชีวิตประจำวัน ต่อมาคือ pains หรือความเจ็บปวด อุปสรรค ความหงุดหงิดที่เขาเจอ และสุดท้ายคือ gains หรือผลลัพธ์ดีๆ ความสุขที่เขาคาดหวัง ทีนี้พอเราเข้าใจฝั่งลูกค้าปุ๊บนะ ก็หันมาดูฝั่งซ้าย value map ซึ่งก็คือฝั่งผลิตภัณฑ์ของเราครับ เราต้องออกแบบ products and services ที่มี pain relievers ไปช่วยบรรเทา pains ของลูกค้า แล้วก็มี gain creators ไปสร้าง gains ที่เขาอยากได้ให้เกิดขึ้นจริง เห็นภาพไหมครับ มันคือการออกแบบที่สะท้อนความต้องการของลูกค้าเหมือนกระจกเลย เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจทฤษฎีและเครื่องมือแล้ว ก็ถึงเวลาทดสอบความเข้าใจในข้อสอบส่วนที่ สาม ซึ่งเป็นกรณีศึกษาจากสถานการณ์จริงกันเลย ในข้อสอบมีประโยคนึงที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า ตลาดถูกครอบงำโดยยักษ์ใหญ่ระดับโลก แต่นี่กลับสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับธุรกิจท้องถิ่น ประโยคนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของมวยรอง อย่างเครื่องดื่มชูกำลัง Number One ในเวียดนาม ภาพรวมของเคสนี้ก็คือ เกิดขึ้นที่เวียดนามในยุค เก้าสิบ ความท้าทายก็คือการลงไปในสนามที่มีเจ้าตลาดอย่างโคคาโคล่าและเป๊ปซี่ครองอยู่ เป้าหมายคือต้องหาช่องว่างเพื่อสร้างที่ยืนให้ได้ และผลลัพธ์นั่นแหละครับ คือการยึดส่วนแบ่งตลาดเครื่องดื่มชูกำลังได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาลองใช้เครื่องมือที่เพิ่งเรียนไป มาถอดรหัสความลับสู่ความสำเร็จของมวยรอง ในข้อสอบส่วนที่ สี่ กันครับ ถ้าเราลองใช้ value proposition canvas มาวิเคราะห์ดูนะ จะเห็น customer pains หรือความเจ็บปวดของคนเวียดนามในยุคนั้นชัดเจนมาก คือเครื่องดื่มกระป๋องของแบรนด์ยักษ์ใหญ่มันแพง คนส่วนใหญ่ก็ไม่มีตู้เย็นไว้แช่ จะซื้อดื่มทันทีเลยมันก็ไม่เย็น แล้ววัฒนธรรมของเขาก็ชอบดื่มกับน้ำแข็ง แต่พอเทจากกระป๋องใส่น้ำแข็งปุ๊บ รสชาติจืดหมดเลย นี่คือปัญหาล้วนๆเลย แล้ว number one แก้ pain เหล่านี้ยังไง นี่คือ pain reliever ที่ฉลาดมากของพวกเขาครับ หนึ่ง. ตั้งราคาให้คนทั่วไปซื้อได้ง่ายๆ สอง. เปลี่ยนมาใช้ขวดแก้วที่คนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว สาม. ปรับสูตรให้เข้มข้นขึ้น ใส่น้ำแข็งแล้วรสชาติยังอร่อย และที่สำคัญสุดๆเลยคือ กระจายสินค้าผ่านเครือข่ายร้านค้าเล็กๆ กว่า สามแสน แห่งทำให้หาซื้อง่ายในทุกที่จริง ๆ แล้วฝั่ง customer gains ล่ะ สิ่งที่คนเวียดนามมองหาคือความสดชื่น เติมพลังที่มันเข้ากับวิถีชีวิตของเขา Gain Creator หรือตัวสร้างคุณค่าที่สำคัญที่สุดของ Number One ก็คือการเป็นเครื่องดื่มชูกำลังในขวดรายแรกของประเทศครับ แค่นี้เลย แต่มันมอบอิสระให้ผู้คนได้ดื่มในแบบที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะนั่งดื่มชิลๆที่ร้านข้างทาง ใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว หรือพกไปไหนมาไหนได้สะดวก และด้วยการทำความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง แล้วก็แก้ปัญหาให้พวกเขาได้ตรงจุดแบบนี้แล้วครับ มันทำให้ Number One สามารถสร้างการรับรู้แบรนด์ หรือ Brand Awareness ได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากนะสำหรับแบรนด์ท้องถิ่นที่ต้องสู้กับยักษ์ใหญ่ระดับโลกในสนามของตัวเอง กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปใหญ่เลยครับ ดูสิ เพียงแค่ สี่ เดือนแรก พวกเขากวาดส่วนแบ่งตลาดไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และภายใน สี่ ปี ตัวเลขก็พุ่งไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ คือพลังการออกแบบที่เริ่มต้นจากความเข้าอกเข้าใจผู้คนอย่างแท้จริง และแล้วก็มาถึงข้อสอบส่วนสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ สิ่งที่ข้อสอบปลายภาคฉบับนี้สอนเรา มันอาจจะไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือเครื่องมือ แต่เป็นแก่นของมันที่ว่า การทดสอบที่แท้จริงของ Design Thinking เนี่ย มันไม่ใช่การตอบข้อสอบให้ได้คะแนนดีนะ แต่มันคือการนำกระบวนการเหล่านี้ไปใช้แก้ปัญหาที่มีความหมายให้กับผู้คนในโลกแห่งความเป็นจริงต่างหาก คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ มีปัญหาอะไรบ้างรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ที่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ เพียงแค่เริ่มต้นจากการหยุดคิดถึงทางแก้ แล้วหันไปมองหาและทำความเข้าใจก่อนว่า ผู้คนต้องการอะไรอย่างแท้จริง